สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นส้มเองนะคะ ตอนนี้ต้นส้มมาเที่ยวที่เอ่อที่ล้างเงินอ่ะเขาเรียกว่าต้นส้มก็ยังไม่เรียกไม่ถูกนะคะว่าเออชื่อจริงๆของสถานที่อะไรนะคะต้นส้มจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ อ่า วันนี้ต้นส้มมาล้างเงินค่ะเขาจะเอา เงินญี่ปุ่นมาล้างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบงค์พันแบงค์อะไรก็ได้อะค่ะ มาล้างแล้วส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้อีกส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้เป็นฝันกระเป๋าอะค่ะฝันที่เขาเรียกว่าฝันถุงนะคะ นี่แล้วต้นส้มก็มาถึงแล้วนะคะโดยการที่นั่งรถไฟจากโยโกฮาม่ามา นั่งรถไฟมามาต่อด้วยรถบัสนะคะและจากนั้นก็เดินเขาขึ้นมาค่ะแต่ถ้าใครเดินเขาไม่ไหวก็นั่งแท็กซี่มานะคะเขาจะส่งถึงที่เลยนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าล้างเงินนั้นเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆตามไปดูกันเลยค่ะเข้าไปด้านในถ้ำกันเลยนะคะ
ถ้ำนี้เขาเจาะเขาทะลุเข้ามานะคะ จากด้านนอกทะลุเข้ามาด้านในเลยนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ ทำความเคารพก่อนเดินเข้าไปนะคะ
พอเราเข้ามาถึงแล้วนะคะก็จะมาเจอจุดแรกก็คือเขาบอกว่าเป็นที่ล้างมือนะคะ อ่ะเดี๋ยวต้นส้มก็จะมาลองล้างดูก่อนนะคะและจุดนี้นะคะเขามีที่ตักให้เราด้วยนะคะ
เราก็เอากระบวยตักน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ล้างมือด้านซ้ายก่อนนะคะ ล้างด้านซ้ายเสร็จแล้วเราก็ไปล้างมือด้านขวานะคะ หรือว่าเราจะล้างหน้าล้างตาด้วยก็ได้นะคะ คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ล้างมือเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อข้างในนะคะ อ้าว บรรยากาศข้างในค่อนข้างดีเลยนะคะลมเย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้ที่นี่เป็นฤดูร้อนนะคะแต่ว่าแต่ว่ามีลมเย็นๆนะคะก็ดีหน่อยนะคะแดดร้อนแต่มีลมเย็นค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ที่เราต้องซื้อธูปเทียนบูชานะคะ ในราคา สองร้อย เยน อันนี้ก็เป็นกระจาดนะคะ กระจาดที่เอาไว้ใส่เงินต้นส้มซื้อก่อนนะคะ
อาริกาโตโกไซมัส
อ่าได้ของมาแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้ต้นส้มได้มาแล้วนะคะได้ที่ใส่ไว้สำหรับล้างเหรียญด้วยนะคะแล้วก็ได้ธูปได้เทียนนะคะ เดี๋ยวเรามาจุดเทียนก่อนนะคะ จุดเทียนเสร็จแล้วก็เสียบได้เลยนะคะตรงตูดเทียนเขาจะมีที่เสียบแล้วเราก็มาต่อด้วยการจุดธูปนะคะจุดทั้งหมดนี้เลยนะคะ ถ้าไฟไม่แรงพอเราก็ไปจุดกับอันใหญ่ได้นะคะอันนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราจุดธูปเสร็จแล้วแล้วเราก็มาไหว้ตรงกระถางธูปตรงด้านอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะไปไหว้แล้วก็ปักธูปไว้ในกระถางธูปนั้นนะคะ
เราจะมาไหว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานก่อนที่เราจะเข้าไปล้างเหรียญข้างในถ้ำนะคะ ล้างเหรียญหรือล้างเงินนะคะ
อันนี้ต้นส้มก็ไปไหว้เสร็จแล้วแล้วก็จุดธูปเสร็จแล้วก็ปักธูปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปล้างเหรียญกันนะคะ นี่ค่ะต้นส้มใส่ลงไปในนี้แล้วนะคะ แบงค์หนึ่งพันหนึ่งหมื่นแล้วก็สองพันเยนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างด้านในกันนะคะ ล้างเหรียญด้านในกัน ค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในถ้ำเลยนะคะ ที่ล้างอยู่ด้านในค่ะ นี่นะคะ จะเป็นจุดที่เขามาล้างเหรียญกันนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะเอาเงินต้นส้มไปล้างตรงนั้นนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอากลับไปเช็ด แล้วก็ใส่กระเป๋า ก็เป็นขวัญถุงนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้นส้มก็จะเตรียมการล้างนะคะ เดี๋ยวขยับนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นส้มตั้งกล้องไว้รู้สึกว่า จะไม่ค่อยตรง เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆเห็นไม่ชัดนะคะ เราก็ใช้กระบวยนะคะ เหมือนกระบวยที่ล้างมือเลยค่ะ ตักแล้วก็ราดลงไปบนเงินเลยนะคะ บางคนเขาก็ตักเยอะมากแล้วก็เขย่าเขย่านะคะ เขย่าแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ น้ำที่เราใช้ล้างเงินนะคะ เป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ไหลมาจากช่องเขานะคะ ด้านล่างก็จะมีเหรียญด้วยนะคะ เขาก็คือจะใส่ลงไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวต้นส้มก็จะเอาเหรียญนี้นะคะ ใส่ลงไปทำบุญเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้นส้มก็ล้างอีกรอบนึงนะคะ ขอล้างอีกรอบนึงนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เขย่าเอาน้ำออกนะคะ เดี๋ยวเอา เอาแบงค์ไปตากนะคะ นี่นะคะ ตากแล้วนะคะ ตากแค่แห้งหมาดๆหรือเรามาเราควรจะเตรียมผ้ามาเช็ดด้วยนะคะ ถ้าเช็ดแห้งแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยค่ะ
อ่า แบงค์หรือว่าเหรียญที่เราล้างแล้วเอามาใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ แค่เดี๋ยวเราไปเช็ดตากแห้งใช้ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราก็เก็บเอาไว้เป็นขวัญกระเป๋าเป็นขวัญถุงนะคะ นี่ ต้นส้มพาเพื่อนๆมาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงต้นส้มก็จะมีคลิปที่ต้นส้มใช้ชีวิตในญี่ปุ่นลงให้เพื่อนๆดูอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้พอดีได้มีโอกาสมานะคะ ต้นส้มได้มีโอกาสมากับ คุณยายค่ะ แล้วก็พระอาจารย์นะคะ ได้มีโอกาสมากับคุณยายและพระอาจารย์นะคะ ก็เลยได้มาได้ล้างเหรียญค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าต้นส้มฝากไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ต้นส้มด้วยนะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เขาบอกให้เอาขามายายไม่ได้เอามา